อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าสลีปหุ้มนะครับ จะเป็นสลีปสำหรับต่อสายนะครับ แล้วก็จะมีฉนวนเป็นพลาสติกหุ้มอยู่ด้านนอกนะครับ ป้องกันไฟฟ้ารั่วไหลนะครับ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ ก็จำแนกได้แต่ละสีนะครับ อย่างเช่นสลีปหุ้มเหลืองตัวนี้ก็จะใช้ได้สำหรับสายเบอร์สิบเบอร์หกนะครับผม แล้วก็เสียมันตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า แล้วก็เบอร์สี่นะครับผม สำหรับการใช้งานนะครับ เราก็นำสายมาใส่ ตรงนี้นะครับสำหรับต่อสายนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็เราจะใช้ครีมย้ำตัวนี้นะครับ นะครับผม กดลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้ครีมย้ำกดเหมือนเดิมนะครับผม นะครับใส่สายเข้าไปนะครับผมใส่ให้สุดนะครับ แล้วก็กดแบบนี้นะครับผม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับผมสำหรับสลีปหุ้ม